ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมยุทธ Trading Hero นะครับ ซึ่งจะมาบอกนะครับว่าหุ้นที่เคยแนะนำไปนะครับ จะรุ่งหรือร่วงนะครับ หุ้นตัวไหนไปต่อได้ไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมมีการแนะนำแล้วก็เปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับ ช่วงเดือนกรกฎานะครับ ซึ่งวันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็มีการแนะนำหุ้นดีๆนะครับว่า มีตัวไหนที่น่าเข้าตัวไหนที่สัญญาณเทคนิคเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาติดตามนะครับว่า หุ้นที่แนะนำไปแต่ละครั้งเนี่ยหรือว่าทุกตัวที่แนะนำไปเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ผมก็มีการแนะนำไป สี่ ตัวนะครับนะครับจะมีหุ้น ทู ไทยออยล์ ซี พี เอฟ แล้วก็ คอมเซเว่น นะครับ แล้วก็วันที่ เก้า นะครับ เก้า กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีแนะนำอีก สี่ ตัวเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เป็นสัญญาณเทคนิคดีนะครับ แล้วก็บอกแนวรับแนวต้านนะครับ ก็จะมีทั้ง ธนาคารกรุงไทย ไทยออยล์ แล้วก็ เค ซี อี นะครับ เมื่อวันที่ เก้า นะครับ ที่มีการให้ข้อมูลไป นะครับ ถัดมานะครับ เป็นวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็จะมี เอส เจ ดับเบิลยู ดี ซี พี เอ เอ็กซ์ แล้วก็ บี ซี พี จี นะครับ จะบอกทั้งพวกแนวรับแนวต้าน แล้วก็สัญญาณเทคนิคต่างๆ แล้วก็พวกปริมาณวอลลุ่มนะครับ ก็บอกไปกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็น สิบหก กรกฎาคมนะครับ ก็บอกไป สาม ตัวหลักๆว่าเป็นหุ้นขาขึ้นที่เพิ่งทำ ห้าสิบสอง วีคไฮนะครับ ก็จะมี เอส เอ วี โอ เอส พี แล้วก็ ทู นะครับผม นะครับ แล้วก็ สิบหก กรกฎาคมก็จะมี บี บี ไอ เค อีกตัวนะครับที่แนะนำไป นะครับ แล้วก็ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ให้ไปอีก สาม ตัวนะครับ จะมี พี อาร์ ไนน์ นะครับ หรือว่าพระรามเก้านะครับ แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็ บี บี แอล หรือว่าธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับ ก็เดือนกรกฎาคมนี้ก็ให้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เซ็ตค่อนข้างน่าลงทุนในช่วงนั้นก็คือต่ำค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าลงทุนเลยทีเดียว น่าเก็บเข้าพอร์ตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยให้ไปค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ จะมี เบม ธนาคารกรุงไทย Global แล้วก็ ตัว Minor นะครับ เป็นมินนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เทคนิคดีนะช่วงนั้นนะครับ ถัดมาจะเป็นเดือนสิงหานะครับ ก็คือผมรวมๆยอดมานะ เพราะว่าให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เดือนสิงหาเนี่ยก็จะเริ่มให้น้อยลงละ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีการเบรกขึ้นละ แล้วก็เป็นจังหวะกลางๆนะครับ ก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าได้หลากหลายตัวเช่น เช่นเดือนกรกฎาคมนะครับ ดังนั้นก็ ให้น้อยลงนะครับ เดือนสิงหาคมก็จะมี กรุงไทยก็ยังเชียร์เหมือนเดิม แล้วก็ ซี พี โอ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ก็ให้ไปนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงเดือนสิงหากันยานะก็จะมีให้ไปในทางช่องเหมือนกันนะครับ ก็จะมี หลากหลายตัวนะครับ เช่นในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ สาม ตัวจะมี เอส ซี จี พี แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมี ซี พี เอฟ ที เอฟ จี แล้วก็ บี เอ นะครับ แล้วก็จะมีทั้งเชียร์โอสถสภา จี พี เอส ซี ไอ ที ซี แล้วก็ตัว ซี ซี อี ที หรือว่า Qualcomm นะครับ ก็จะมีการให้มา แล้วก็สิ้นสุดช่วงเดือนกันยานะครับ แล้วก็ ไม่ได้ให้เพิ่มละ เดือนกันยานี่ก็ถือว่าให้ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เซ็ตกำลังพีคละ ถ้าเข้าก็มีโอกาสที่จะ ขาดทุนแล้วก็เหลือ upside ค่อนข้างน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยให้ไปค่อนข้าง ที่จะจำกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อ ผมก็จะมีการ list รายการทั้งหมดมานะครับ สำหรับตัวที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ตั้งแต่เดือน เจ็ด ถึงเดือน เก้า นะครับ ก็ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากนะครับ ก็ อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้า มีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ สนใจตัวไหนก็ให้เลือกถือเอาเฉพาะตัวที่ตัวเองชอบนะครับ แล้วก็ตัวที่สัญญาณเทคนิคที่ดีจริงๆนะครับ ไม่ให้ถือเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วถือประมาณ ไม่เกิน ห้า ตัว สิบ ตัวแบบนี้ก็ ก็ยังพอที่จะควบคุมได้นะครับผม อันนี้ก็คือผมเอามาสรุปเพื่อที่จะได้ monitoring เฉยๆนะครับ ว่าตัวที่เคยแนะนำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งทั้ง ยี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ถ้าดูทั้งหมดแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ย จะบวกอยู่นะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีการ คิดค่าเฉลี่ยทั้งหมดแล้วตั้งแต่รายการที่ หนึ่ง ถึงรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ ยังถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีตัวที่บวกไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่ง แนะนำไปช่วงเดือน เจ็ด นะครับ ผมก็จะ มีบอกไว้นะครับ ว่าแนะนำไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับบ้าง แล้วก็ราคาที่แนะนำนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมี บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดณปัจจุบันนะครับ ก็คือราคาในอัปเดตวันนี้นะครับ ก็ บวกลบเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูที่ช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมสามารถ ผมก็จะใส่พวกข้อมูลแนวรับแนวต้านไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆนักลงทุนก็คือ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อนะครับ ซึ่งผมก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็จะใส่แนวรับสำคัญ แล้วก็แนวต้านสำคัญมากนะครับ ซึ่งผมจะชอบใช้สองตัวนี้มากนะครับ เพราะว่า แนวรับสำคัญนะครับ ถ้ามาชนแนวรับนี้นะครับ มีโอกาส ที่จะไม่หลุด นะครับ แล้วก็เด้งกลับได้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดก็หลุดยาวนะครับ จุดนี้ก็เป็นตัวชี้วัดได้นะครับ แล้วก็ตัวแนวต้านสำคัญนะครับ ผมก็ชอบใช้เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าผมได้กำไรมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าถึงแนวต้านสำคัญนะครับ ผมก็จะแบ่งขายไปก่อน หรือว่าบางตัวก็อาจจะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เพราะว่าแนวต้านสำคัญเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่านยากนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแกร่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับหุ้นตัวนั้นๆ ส่วนตัวที่ แนะนำแล้วก็ขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะมี True นะครับ ก็ แนะนำไปตั้งแต่ แปดจุดแปดห้า นะครับ ตอนนี้ก็ สิบสองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ก็บวกไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ตัวที่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมี True มี คอมเซเว่น นะครับ พี อาร์ ไนน์ นะครับ แล้วก็ Qualcomm นะครับ ก็ค่อนข้างแรงหรือเดียวที่เหลือก็จะ มีประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมี ไอ ที ซี ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ เค ที บี นะครับ มันมีตัวที่ขึ้นแล้วก็จะมีตัวที่ลงด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีทางที่ ตัวที่แนะนำไปเนี่ยจะสามารถบวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เซ็ตก็ ค่อนข้างที่จะสวิงหน่อยนะครับ ก็จะมีลบหนักๆก็จะมีตัวไทออยนะครับ ก็ ลบค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แล้วก็หลุดแนวรับสำคัญไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ เค ซี อี นะครับ ก็หลุดแนวรับ ชนแนวรับสำคัญนะครับ อันนี้ก็จะพิจารณาต่อยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายใน อี พี ถัดไปนะครับ พวกนี้ก็ลบปะไปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่พอร์ตรวมก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะสามารถ ขึ้นต่อได้ไหม หรือว่า ควรจะขายกำไรก่อน หรือว่าบางตัวนะ ถ้าเพื่อนๆมีถืออาจจะ ติดลบไปแล้ว จะถือต่อไหม หรือว่าจะถัว หรือว่าจะตัดขาดทุนดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำ ทีละตัวเลยนะครับ เข้าไปดูที่กราฟรายละเอียดแต่ละตัวเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โมเมนตัมเป็นยังไง ถือต่อได้ไหมนะครับ แล้วก็จะใส่รายละเอียดไว้ในช่องช่องนี้นะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆที่สนใจจริงๆนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวผมจะ รีบทำข้อมูลให้แล้วก็ลงไว้ในช่องนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็สามารถเม้นคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ